ก็วันนี้ก็เข้าสู่เดือนที่สามนะครับ วันที่ วันนี้วันนี้วันที่เอ่อหนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นเดือนที่สามนะครับนะหลังจากที่เมื่อวานเป็นวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ กุมภาพันธ์จะมีแค่ยี่สิบแปดวันนะครับ ก็ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนใหม่นะครับหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก รางสองนี่เป็นหกสามห้านะฮะแม่น้ำบึงพระเดาถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ นะครับ ส่วนแสงไฟทางนู้นเป็นสองหนึ่งสองนะครับ รถธรรมดาที่นั่งบ่อยสุดในชีวิต นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนปิดเทอมหรือตอนไป ทำธุระที่กรุงเทพก็ดีเนี่ยนะครับ ก็จะนั่งขบวนนี้แหละบ่อยมากเพราะว่าเป็นรถเที่ยวเช้านะครับไปถึงรังสิตตอนห้าโมง ประมาณห้าโมงเช้าอ่ะนะครับนะ โอเคมาแล้วครับสองหนึ่งสองถ้ามีตั๋วผมไปกับย่าเลยเนี่ยนะครับแต่โรงเรียนยังไม่ปิดเทอมเพราะว่าสอบอยู่ จี เอ นะ สี่ห้าสี่เก้าหรือเปล่าวะ มีตั๋วเตรียมตัวนะครับ จี เอ สี่ห้าสี่เก้านะครับอ่า
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
มีตั๋วเตรียมตัวนะครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงกรุณาขบวนรถ
นี่นะฮะ
กรุณานำสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
รถขวัญใจนักเรียนและคนไปทำงานนะครับอ่า นี่ก็เป็นในส่วนของ
ขบวนรถที่จอดที่ใช้ถึงเป็นขบวนธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่สองสอง
รถธรรมดาสองหนึ่งสอง กรุงเทพเอ้ยตะพานหินกรุงเทพหัวลำโพงนะครับอ่า
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางตะพานหินปลายทางสถานีกรุงเทพ
อ่า นี่นะครับ
ผู้โดยสารที่ผู้โดยสารที่
รถธรรมดาขวัญใจคนชุมแสงนะครับ
โปรดนำสิ่งของสัมภาระนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
อ่า เป็นรถธรรมดาขวัญใจคนชุมแสงนะครับที่คนชุมแสงเนี่ยจะขึ้นไปบ่อยที่สุดนะครับ มีตั๋วขึ้นเลยครับ หนึ่งในนั้นก็คือผมนะฮะแต่รอให้ปิดเทอมก่อนวันนี้ผมไปสอบเหลืออีกสองวันนะครับไม่รู้ว่าจะได้ไปวันไหนเนาะนะครับ ไม่แน่ผมอาจจะนั่งขบวนนี้ก็ได้สองหนึ่งสองเนี่ยไปลง ถ้านั่งสองหนึ่งสองเนี่ยมาไปลงกรุงเทพอภิวัฒน์ไม่ได้ต้องนั่งรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองนะครับไปลงที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์อ่า
ขบวนรถที่มาจากสถานีชุมแสงไปยังที่รับส่งผู้โดยสารที่สถานี
ขอย่าไว้แล้วนะครับไม่รู้ย่าเขาจะพาไปไหม รถจะไปจอดที่สถานีคลองปรากฏทับกิจ
กรกฎ ทับผิดบึงบอระเพ็ดปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
บึงบรเพชรปากน้ำโพและนครสวรรค์นะครับ และไปจะถึงสถานีกรุงเทพหัวลำโพง นี่นะฮะ รถธรรมดาขวัญใจคนชุมแสงนะครับช่วงเช้าคนจะนั่งเยอะที่สุด รวมถึงเป็นรถขวัญใจของนักเรียนชุมแสงด้วยที่ไปเรียนในนครสวรรค์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีวะอะไรอะเซนโยเซฟ นวมินทร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะไปเรียนที่นั่น บางโรงเรียนในนครสวรรค์ก็เริ่มสอบแล้วนะครับ อ่า โอเค รถล่าช้ามาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เลขตัวเดียว นะฮะ โอเค ไปยังสวยงามฮะ เที่ยวแรกของวัน สองหนึ่งสอง เดี๋ยวมีโอกาสจะทำรีวิวการเดินทางแน่นอนนะครับ อาจจะเป็นรถสายนี้กรุงเทพอภิวัฒน์อาจจะไม่ได้นั่งขบวนนี้ อาจจะเป็น หนึ่งหนึ่งสอง ก็ได้ โอเค กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บาย